วันนี้โค้ชน้อยครบ 1,000 ซับแล้วเย้ อาจจะเป็น 1,000 ซับที่ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับใครหลายๆคนนะคะ แต่สำหรับโค้ชน้อยถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้ 1,000 ซับเนี่ยใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะ และที่สำคัญนะจะถึง 1,000 ซับไม่ได้เลยถ้าขาดเพื่อนๆทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาฉลองนะคะกับคำขอบคุณ 21 คำขอบคุณที่โค้ชน้อยจะมอบให้กับทุกๆคนเนาะอันดับแรกนะคะก็ต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่ทำอย่างต่อเนื่องไม่หยุดทำขอบคุณ YouTube ที่ให้โอกาส ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกรอยยิ้ม ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณทุกคำถาม ขอบคุณโอกาสดีๆ ขอบคุณคำติ ขอบคุณคำชม ขอบคุณความล้มเหลว ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณโทรศัพท์ ขอบคุณทุกหัวใจ ขอบคุณอีโมจิ ขอบคุณที่ได้รู้จักกัน ขอบคุณที่ช่วย stream ขอบคุณยอดชั่วโมงที่เพิ่มขึ้นทุกวัน โค้ชน้อยขอสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อที่เพื่อนๆทุกคนจะได้รับประโยชน์สูงสุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ